สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาคำนวณหาแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับ เหมือนเดิมนะครับตามต่อนะครับของสูตรหวยลาวของเรานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับงวดที่ผ่านมาเข้าที่สองแปดนะครับ วิ่งรูดก็เข้านะครับ วิ่งรูดเข้าที่รูดสองนะครับงวดที่ผ่านมานี้ ครับเรามาตามต่อของ สูตรนี้กันเลยนะครับ อาจจะมีทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่าด้วยนะครับ สูตรเก่าที่หลุดไปแล้วก็มาแก้ไขเป็นสูตรใหม่นะครับ มาตามต่อครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้ แล้วก็ฝากผู้ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกด ติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณสูตรนะครับ ครับไม่รอช้าครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มาคำนวณย้อนหลัง สามงวดนะครับสองงวดให้สมาชิก ที่เข้ามาชมได้ ดูนะครับ ว่าวิธีการคำนวณวิธีการบวกยังไงนะครับ ครับไม่รอช้านะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเราก็จะเอา หลักตัวนี้นะครับห้าตัวนี้นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับ สูตรที่หนึ่งของเรานะครับ แล้วก็จะได้ ห้านะครับ ห้าบวกด้วยสี่ เท่ากับ เก้านะครับ ย้อนหลังจากงวดที่ออกสองห้าสี่นะครับ แล้วก็ เราเอา หลักแสนนะครับก็คือหนึ่งตัวนี้นะครับ หนึ่งมาบวก ก็จะได้ ตัวเด่นนะครับ เก้าบวกหนึ่งก็เป็นศูนย์นะครับเป็นสิบ สิบนับเพิ่มครับเป็นหนึ่ง ตัวนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สอง เราก็จะเอา สามตัวบนนะครับสองห้าสี่นะครับ สอง ห้าสี่ มาบวกกันนะครับ ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่ก็จะเป็นเก้านะครับ แล้วก็สองบวกห้านะครับ สองบวกห้าก็จะเป็นเจ็ด บวกกันนะครับเจ็ดบวกเก้า ก็จะได้สิบหกนะครับได้หก ตัวนี้เป็นสูตรที่สองนะครับ ส่วนสูตรที่สามครับ สูตรที่สามเราจะเอา สองตัวหน้านะครับหนึ่งกับห้านะครับ หนึ่งกับห้า ครับสำหรับสูตรนี้นะครับเราจะเอา หลักหนึ่งตัวนี้นะครับหนึ่งบวกกับตัวมันเองนะครับหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้สอง ห้าบวกห้านะครับห้าบวกห้าก็จะเป็นสิบครับเป็นศูนย์ คราวนี้เราเอาสองบวกกับศูนย์นะครับ สองบวกศูนย์ก็จะได้สอง นับเพิ่มสองแต้มนะครับบวกสอง สองบวกสองก็จะได้สี่นะครับ เป็นสูตรเด่นนะครับ แล้วก็สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามของงวดที่ผ่านมาก็ใช้นะครับ สูตรที่สามเราจะเอา สี่ สองตัวกลางนะครับ คู่กลาง สี่กับสองนะครับ แล้วก็เอาสองตัวบนนะครับห้ากับสี่มาบวก ห้ากับสี่ บวกกันลงมานะครับสองบวกสี่ก็จะได้หกนะครับ สี่บวกห้าก็จะเป็นเก้า แล้วก็เอาเก้าบวกกับหกนะครับได้สิบห้าได้ห้า ครับเพราะฉะนั้น สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งเราเอา เราได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับสูตรที่สองวิ่งรูดตัวเดียวของเราคือหก เรา สูตรที่สามนะครับสองกับสี่ แล้วก็สูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่นะครับคราวนี้เรามา จับเรียงนะครับว่าจะได้ตัวไหนบ้าง ครับสูตรที่หนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง สูตรที่สองหกนะครับ สูตรที่สาม สองกับสี่ แล้วก็สูตรที่สี่ เก้า หก ห้านะครับ หกแล้วก็ห้า ครับมาดูงวดต่อมาครับออก สอง สอง หกกับหนึ่ง สองนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับก็เข้าที่หนึ่งครับ เข้าหกนะครับ เข้าสอง ตอนสูตรนี้เข้าหกนะครับ ครับมาดูงวดต่อมาครับ ใช้หลักเดิมนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกด้วยหน่วยบนนะครับ สี่ บวกหกนะครับ สี่บวกหกก็จะเป็นสิบนะครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วย หลักแสนนะครับก็คือห้า ศูนย์บวกห้า เท่ากับห้านะครับ ห้านับเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเป็นหกนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับได้ห้ากับหก สูตรที่สองครับ ใช้สามตัวบนนะครับสอง สอง หก สอง สอง หก บวกกันนะครับ หกบวกสองก็จะเป็นแปดนะครับ สองบวกสองก็จะได้สี่ แล้วก็สี่บวกแปดนะครับก็จะได้สิบสองนะครับได้เด่นสองนะครับ เป็นสูตรไม่ยากครับสูตรสไตล์หนุ่มบ้านนานะครับคิดง่ายๆนะครับ สูตรที่สามนะครับใช้คู่กลางนะครับหนึ่ง สองตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง บวกด้วยสองตัวบนนะครับสองกับหก บวกกันลงมานะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ หนึ่ง ห้าโอ้ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับตัวนี้ เราใช้ หนึ่งกับห้าเอาใช้ห้ากับสี่นะครับ หลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับ ก็จะได้ห้ากับสี่นะครับ ห้ากับสี่เป็นคู่หน้านะครับ เมื่อสักครู่จำผิดนะครับว่าเอาหนึ่ง สองไม่ใช่นะครับหนึ่ง สองเป็นสูตรที่สี่นะครับเอาห้ากับสี่นะครับมา ห้าบวกกับตัวมันเองนะครับห้าบวกห้าก็จะเป็นสิบเป็นศูนย์ สี่บวกสี่นะครับสี่บวกสี่ก็จะได้แปด แล้วก็เอาศูนย์บวกแปดนะครับ ก็จะได้แปด แปดนับเพิ่มเป็นสองนะครับนับเพิ่มสองแต้มนะครับ แปด เก้า สิบนะครับเป็นศูนย์ ครับสูตรที่สามนะครับก็จะได้ศูนย์กับแปดนะครับ สูตรที่สี่นะครับใช้หนึ่ง สองคู่กลางนะครับ หนึ่งกับสอง บวกด้วยสองตัวบนนะครับสองกับหก บวกกันลงมานะครับ สองบวกหกก็จะได้แปดนะครับได้แปด หนึ่งบวกสองก็จะได้สาม สามบวกกับแปดนะครับได้สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ ครับเพราะฉะนั้นสูตรที่สามของเราครับ สูตรที่สี่นะครับได้ มันจะเป็นเด่นตัวนี้นะครับ ครับมาดูครับสูตรที่หนึ่ง ห้ากับหกนะครับ สูตรสองนะครับได้สองเด่นงวดที่ผ่านมานะครับเด่นสอง แล้วก็แปดกับศูนย์นะครับ อีกสูตรนะครับสาม หนึ่ง แปดนะครับ ครับงวดต่อมาที่ผ่านมานะครับออกห้าสองแปดนะครับก็เข้าที่ห้านะครับ ห้าก็เข้า วิ่งรูดของเราก็คือสองนะครับเข้า ชนแปดนะครับ ถ้าเป็นสูตรนี้ ของงวดที่ผ่านมานี้สองแปดเต็มๆนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูงวด วันที่ยี่สิบสอง นะครับวันวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับคือวันนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เราเอาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือหนึ่งบวกด้วย หลักหน่วยหน่วยบนนะครับ ก็จะได้หนึ่ง บวกแปดนะครับ เท่ากับเก้า เก้าบวกด้วยหลักแสนนะครับเก้าบวกสี่ ก็จะได้สิบสามนะครับ สิบสามนับเพิ่มนะครับนับเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเป็นสี่ สูตรที่หนึ่งนะครับของงวดวันที่ยี่สิบสองนะครับ ได้เด่น สามกับสี่นะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองครับใช้สามตัวบนนะครับ สามตัวบนของเราห้าสองแปดนะครับ ห้า สองแปด บวกกันลงมานะครับ แปดบวกสองก็จะได้สิบครับได้ศูนย์ สองบวกห้านะครับก็จะได้เจ็ด คราวนี้เอาเจ็ดบวกกับศูนย์นะครับเจ็ดบวกศูนย์ก็จะได้เจ็ดนะครับ สูตรที่สองนะครับวิ่งรูดตัวเดียวของเรานะครับสูตรนี้ ได้เด่นที่เจ็ดนะครับ มาดูสูตรที่สามครับสูตรที่สามเราใช้ หลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับสี่กับหนึ่ง สี่กับหนึ่งนะครับ เอาสี่ตัวนี้นะครับบวกกับตัวมันเองนะครับสี่บวกสี่นะครับก็จะได้แปด หนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งนะครับบวกกับตัวมันเองหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สอง คราวนี้เอาแปดบวกกับสองนะครับก็จะได้สิบครับได้ศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มสองแต้มนะครับเป็นสอง ครับสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามได้เด่น ศูนย์กับสองนะครับ ครับมาดูสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่เราใช้ คู่กลางนะครับเก้ากับห้านะครับ เก้ากับห้า บวกด้วยสองตัวบนนะครับ ก็คือสองแปด บวกกันลงมานะครับ ห้าบวกแปดนะครับก็จะได้สิบสามนะครับได้สาม เก้าบวกสองนะครับก็จะได้สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง คราวนี้เอาสามบวกกับหนึ่งนะครับก็จะได้สี่ กับสูตรที่สี่นะครับเราได้ หนึ่ง สาม สี่นะครับ มาจับคู่นะครับคราวนี้ จับเรียงลงมานะครับ เอาสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งเราได้ สามกับสี่นะครับสูตรที่หนึ่ง สามกับสี่นะครับ สูตรที่สองนะครับวิ่งรูดนะครับของเราได้เจ็ดนะครับ สูตรที่สามนะครับเอาศูนย์กับสองนะครับ แล้วก็สูตรที่สี่นะครับหนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ สังเกตดูนะครับงวดนี้มันจะชน ชนสามกับสี่นะครับ ชนที่สามแล้วก็สี่ ครับเรามาจับคู่นะครับจับคู่เราจะเอาเจ็ดนะครับเอาเจ็ดตัวนี้นะครับสูตรเป็นสูตรวิ่งรูดตัวเดียวของเราเป็นเป็นหลักนะครับ สูตรวิ่งรูดตัวเดียวของเรา ลาวพัฒนานะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองมกราคม หกเจ็ด เด่นนะครับเด่นวิ่งรูดตัวเดียวนะครับ เด่นที่เจ็ดนะครับ ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวของเราเราจะเอาเจ็ดตัวนี้นะครับจับคู่ จะได้เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สองนะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ เจ็ด ศูนย์แล้วก็เจ็ด สอง ตัวนี้เป็นชุดเด่นนะครับชุดเด่น ชุดเด่นคือเจ็ดนะครับเด่นเจ็ด แล้วก็เอาชุดรองของเราด้วยนะครับชุดรองเราจะเอา สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามนะครับจับคู่นะครับ ตัวนี้เป็น เด่นนะครับ ชุดรองนะครับ ชุดรองของเราก็คือสามศูนย์นะครับ สามศูนย์ สามสอง ตัวนี้นะครับแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์ สี่สองนะครับเป็นชุดรองนะครับตัวนี้ แต่เด่นของเราก็คือเด่นเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ เด่นเจ็ด เป็นตัวเด่นนะครับ ลมแรงครับลมพัด เจ็ดของเราตัวสังเกตตัวมัที่มันชนนะครับเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับ เราเน้น ฟันไปที่เจ็ดสามกับเจ็ดสี่นะครับ เน้นนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่สองตัวนะครับ เน้นเจ็ดสามเจ็ดสี่ แล้วก็คราวนี้ครับคราวนี้เรา มันมีสูตรที่มันไม่ชนนะครับก็คือศูนย์กับสองนะครับศูนย์กับสองตัวนี้เราจะเอามาเป็นหลักร้อยนะครับ เป็นชุดสามตัวนะครับ สามตัวเราก็จะได้เอาศูนย์ก่อนนะครับศูนย์ เจ็ดสาม ศูนย์ เจ็ดสี่นะครับ สอง เจ็ดสาม สองเจ็ดสี่นะครับ ชุดสามตัว ก็ สรุปทุกชุดนะครับ ของงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับก็ได้ สูตรเลขนะครับตามประมาณนี้นะครับได้ตามนี้นะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สูตรหวยละสูตรหวยก็มีมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงก็ฝากสมาชิก แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมพิจารณาเอานะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ แต่วิ่งรูดตัวเดียวของเราก็คือเจ็ดนะครับ ยังไงก็ฝากสมาชิกนะครับได้สูตรตามนี้นะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับถ้าไม่ชอบก็ ผ่านก่อนนะครับดูก่อนนะครับดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกนะครับ ดูแนวทางวิธีคิดนะครับ ครับยังไง ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบการคำนวณสูตรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ขอให้สมาชิกนะครับผู้ที่เข้ามารับชม ทุกคนนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกทุกคนนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันในงวดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ